Ultraman Fighting Evolution Rebirth。
เฮ้ยโย่อ่าวแล้วฮะก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยที่โคตรจะน่ารักหล่อเท่กันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม MindBoom กับเกม Ultraman Fighting Evolution Rebirth นะฮะใน part ที่ 3 นะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาต่อกันกับในโหมดเนื้อเรื่องต่อจาก part ที่แล้วเลยนะฮะโอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า แต่ก่อนจะไปเริ่มคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะฮะจะเป็นกำลังใจให้กับผมอย่างมากเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกันใน ด่านที่ 3 นะฮะ ก็จะคือนี่ด่านเจ้า Eleking ซึ่งยังไม่ได้ปลดล็อกmission point เลยนะฮะสักอันเดียว <laughs> มีอยู่กี่อันเนี่ย 6 7 8 8 อันนะโดยประมาณ นะครับ แล้วก็มีอันที่ 23 ที่ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องปลดล็อกยังไง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเงื่อนไขในการปลดล็อกมันจะคืออะไรกันบ้าง โอเค มาลุย
異形の怪獣。
เอสเปรสโซที่ 3 สู้กับ Eleking สัตว์ประหลาด Eleking นี่ตอนเด็กนี่ผมก็เคยดูมานะฮะว่ามันก็จะเป็นสัตว์ประหลาดไฟฟ้าใช่ไหม หน้าตามันแบบแปลกๆนะฮะ โอ้ วันนี้เรามาอยู่ที่เขื่อน
おいおい、調査だということを忘れるなよ。
เขื่อนนี้สวยงามมากเลย
その水力発電所から謎の電圧低下が報告されているんだ。
เขื่อนเก็บน้ำที่มีชื่อเสียงอย่างมากเลยนะ จริงด้วยอ๋อเซเว่น
落ち着いて報告しろ。何がどうなっているんだ。
วัด มึงทำอะไรเนี่ย มึงทำอะไรกับโรงไฟฟ้าเนี่ย เอเลคิง
またしても復活怪獣。発電所の異常は
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ <laughs> ทำอะไรเนี่ย
エレキングの仕業だったのか。エレキングを何とかしなくては。
อร่อยแล้วมึงใช้ไฟฟ้าไม่ยอมจ่ายค่าไฟเหรอฮะ มึงใช้ไฟฟ้าไม่ยอมจ่ายค่าไฟเหรอ โอ้ยโอ้ย โอ้ยมันเถียง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย อะไรมึงมานี่ โช แขนแม่งสั้นๆอยู่ แต่หางมันเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า มา เอาดิมาดิลุกขึ้นมาอุ้ย แขนแม่งก็สั้นๆอย่างนี้นี่มันต่อยโดนได้ไงเนี่ย ไอ้ ยา ยา เอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โห มันเก่ง ไอ้กิ้งก่าไฟฟ้า คายพลังงานออกมาแบบนี้เลยเอ้ยมานี่ ต่อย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  โอ้ยมัน โอ้ยโอ้ยมันชักจะมากเกินไปแล้ว อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งขอร้องเลยหน่อยยังไม่ได้ปลดล็อกเลยเนี่ย ยังไม่ได้ปลดล็อก mission เลยไอ้ เฮ้ยนี่แหละท่านี้แหละ จ้า โอ้ กดไม่ติดโอเค ไม่เป็นไรเอาใหม่ กดไม่ติดอีกแล้วเอ้ยอย่าเพิ่ง ขอร้องใหม่นะครับ เฮ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยชิบหาย ขอร้องใหม่ ปับ ปับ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  mission ที่16เคลียร์ มา แล้วไงต่อ เฮ้ย เดี๋ยวทำอะไรเนี่ย ใจเย็นดิ ชิบหายแล้วไม่น่านี่เลยไม่น่าเล่นเยอะเลยครับ เฮ้ย นี่ไม้ตายมันใช่ไหม ทำอะไรเนี่ย อ๋อ17 17ผ่านไปแล้ว17 แล้ว18 18เฮ้ย เฮ้ยไม่จริงนะ <laughs> จะอะไรบ่อยๆเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวไม่คือนะไม่คือนะ ตายไหมเนี่ย อ้าวแม่งยิงมา เป็นตับเลย เชี่ยดิ มานี่ดิ มึงทำอะไร เจอเอเมเลียมยิงใส่ ตาย อ้าว ไอ้แสงสีชมพูชมพูนี่อีกแล้วฮะ มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยโอ้มี the movie ด้วย
何？一旦離脱しよう。その光は危険だ。
ชนะแล้ว โอ้วัด อ้าว มันฟื้นคืนชีพ เดี๋ยว what the fuck <laughs> ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไอตัวนี้แม่งเพิ่งเคยเห็น ตัวห่าอะไรเนี่ย เฮ้ย Eleking เจ้าเปลี่ยนไปเหรอ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งจับ มานี่ อย่าพึ่งไอ้เจ้า Eleking มึงเปลี่ยนไปละมึงเปลี่ยนไปละ มึง ไงวะ ไงวะ เอามาปลดล็อก mission ที่21เฉยแล้วฮะ ต่อยท้องถึงจะไม่รู้ว่าท้องมันอยู่ไหนก็เถอะ โอ้ย เตะหน้าเขาให้ ย่า กด กูชนะเอาดิเอาดิ วะ วะ งูเหลือม ตุยท้องตุยท้องปับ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  เอเมเลียม เอ้ย ตายซะมึงจ้าเอา มันหลบ ไปไหนเนี่ย โอ้ย มันทะลุมาจากเขื่อน แต่มันปลดล็อก mission ที่22นะครับ ไอ้เจ้า Eleking เจ้า Eleking พันใหม่ แต่ชื่อมันเขียนว่า EX Eleking นะฮะ ยิงแสงเอาไม่โดนด้วยชิบหายละ ชิบหายละ อะ ไปดูด อ้าโอ้อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 กูจะตายจะตายจะตายพอแล้วโอ้ย สแปมสแปม ต้องไม่ตาย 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 ผมตาย ตายตลอดโอ้ ทำอะไรเนี่ย เฮ้ยทุกคนอย่างน้อยคิดในแง่ดีนะว่าอย่างน้อยก็ได้ดูท่าไม้ตายนะครับ เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย โอ้ ผันปักษา เรียบร้อยเลย มัวแต่ทำ mission โอ้โห <laughs> แม่งน่ากลัวจังวะ หน้าตามันน่ากลัวจังเลยอะไอ Eleking พันใหม่เนี่ยหน้าตาปกติก็น่ากลัวอยู่แล้วนะ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ ไอ Eleking นี่ในซีรีส์นี่มันมาพร้อมกับไอเด็กผู้หญิงใช่ไหมสองคน มนุษย์โลกนะชอบเราเพราะว่าเราน่ะน่ารักยังไงล่ะ น่ารัก <laughs> ตอนจบแม่ง รู้สึกว่าจะโดนเซเว่นแม่ง ยิงลำแสงบินชนนะ ยิงเอเมเลียมใส่นะยานระเบิด <laughs> แม่งตายอนาถชิบหาย ไอเด็กผู้หญิงสองคนนั้นนะ ถีบหน้า มึง ตายมึง รับนี่แหละ ปิ้วอ่ะ อีกแล้ว แม่งลืมไปว่าแม่งจะต้องมุดหลบ ออกมาจากเขื่อนจะไหมนานไง ฉากแม่งบังคับ แม่งโคตรไม่แฟร์เลย เฮ้ย เฮ้ยมันจะเลื้อยหากันเหรอ ไอ้ปลาไหล ปลาไหลไฟฟ้า ฮะโอ้โอ้ ต่อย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 แค่รอบเดียวก็พอแล้ว แพ้รอบเดียวก็พอแล้วแพ้รอบเดียวก็พอแล้ว ต่อยต่อยโอ้ย โอ้ย มันกันอยู่นั่นแหละ โอ้ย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 อย่า หลบไป อะไรนักหนาเนี่ยฮะโอ้ย ไอ้ปลาไหล ต่อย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  จับมาดิ หมุนแล้วก็กดโอเฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่ มานี่ ไอ้ อ้าวปลดล็อก19เฉยเลยฮะ ไอซ์แลกเกอร์ เวอร์ชันอัปเกรดโช ถ้าเป็นซีรีส์นี่ตัวขาดไปแล้วนะ <laughs> ไม่ขาดครึ่งเลย แต่ในซีรีส์รู้สึกว่ามันจะไอ้นี่นะฮะมันใส่หัวใช่ไหม โอ้ โอ้ มึง เอาไปแดกได้เวลาปิดฉากแล้ว mission ที่20เคลียร์ รวบรวมพลังแสงอาทิตย์ รวบรวมพลังแสงอาทิตย์เอาไว้ที่แผงอก ฮ่าตั้งฉากยิงเอ้ย <laughs> ตูม ท่าแม่งโคตรอลังการเลยครับคุณผู้ชม ไม่ชอบท่าไม้ตายของพวกอุลตร้าแมนกับสัตว์ประหลาดในภาคนี้จังเลย มันเวอร์ดีนะฮะ เกิดอะไรขึ้นกับ
うん。
Eleking เนี่ย
改造されたエレキングと考えるべきだろう。
ไม่รู้นะฮะแปลมั่ว
あの不気味な光、
เพราะว่า
宇宙からの脅威を感じさせるな。
มันไม่มีซับไม่มีอะไรมาให้เลยอะอ๋อ ยานลบนี่อีกแล้ว UFO ได้อะไรได้ดี <laughs> ทำดีได้ดี อุ๊ย ปลดล็อก ultraman agul มาด้วยครับ และแล้วเราก็มี ultraman agul มาให้เล่นแล้วนะครับอยู่ๆก็ปลดล็อกมาแบบงงๆเฉยเลยนะโอเคผมก็จะขอชี้แจงอะไรหน่อยนะฮะสำหรับโหมด arcade ที่ผมจะเล่นนะครับที่ทุกๆคนขอมาเนาะก็อยากจะได้อุลตร้าแมนหรือสัตว์ประหลาดให้ครบสัก5ตัวก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มีแค่3ตัวเองซึ่งก็คือ มีตัวอะไรบ้างนะมีเลดคิงนะฮะแล้วก็มี เนี่ยทีก้านะครับแล้วก็จะมีคอสมอสนะฮะส่วนอีก2ตัวเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมขอมาก่อน นะครับจะได้เอาไปใส่วงล้อแล้วก็จะเอามาหมุนให้ นะฮะผมจะได้หมุนคลิปทันด้วยวันนี้ที่เราจะเล่นก็คือ ultraman เซเว่นส่วนเซเว่นกับทาโร่นี่ทุกคนขอมาได้นะครับเพราะว่าผมยังไม่ถือว่าผมเล่นนะอันนี้คือผมเล่นแบบฝึกฝีมือเฉยๆนะฮะโอเคไป ultraseven ปะทะกับบอทแบบ random อีกแล้วมา random ปาบ อุ้ย X Red King แม่งได้ X Red King มาสุ่มด่านครับไป อุ๊ ด่านเมืองอีกแล้ว สู้กันที่ด่านเมืองอีกแล้ว อุ้ย อุ้ยแล้วทำไมเลือดมันติ่งขึ้นมาสีฟ้าได้มาขี้โกงนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยขี้โกงเหรอฮะ เปิดก่อนได้เปรียบ ได้เปรียบจริงป่ะวะ พอสอนให้เปิดก่อน ถีบหน้า โอ๊ยแขนแม่งยาวชิบเป่ง แขนแม่งอุ้ยอุ้ย อ้อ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 แม่งกดเนบิวล่า combo ยากชิบหายเลยเซเว่นเนี่ย ไอ้เลดคิงแขนใหญ่แขนใหญ่เหรอแขนใหญ่เหรอ แขนใหญ่ ส่วนกูอะ ขาใหญ่ เอ้ยเอ้ยแขนยืดแขนยืด อุ้ย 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 เฮ้ย กัน ก่อนภาคนี้อย่างที่บอกนะครับว่าแม่งเวลาถ้าเกิดไม่กดกันนะแม่งต่อยจนตายอ่ะ ไอ้เวน ไอ้เวน ไอ้ ไอ้ไอ้มึงเก่งเหรอ เก่งเหรอ โอ้ยจะตายแล้ว อย่าพึ่ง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  อย่า อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ อ้อ อ้ออุ้ย อุ้ย อ้อ อ้อ โอ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วโอ้ ตายไปเนี่ย มันใช้ท่าเลยเนี่ย ทำอะไรวะ จับหินซ้าย จับหินขวา แล้วทำอะไร มึงทำอะไร ขอเบาๆ ขอเบาๆก็พอ เอาเปียงหิน อุ้ย เจ็ดแม่เกือบตายโอ้ สู้ตายสู้ตายสู้ได้แต่อย่าตาย โช กระโดดถีบ ชิบหายแล้ว ชิบหายโอ้โหปิดฉากยันอันติ ชิบหายแล้วครับ กูตายหมัดยางยืดเกียร์สี่ หมัดยางยืด เรดฮอค <laughs> มันปั่น <laughs> โอ้ อุ้ย <laughs> เซเว่น เป็นปุ๋ยเลย
今でも青が澄んでいる。
เอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่ไม่ยอม ไม่ยอมมึง แม่ง ตัวอุ้ย มันมีไอ้นี่ด้วยอ่ะมันมีกันแบบกันไม่ตันด้วยครับ มันต่อยแล้วมันไม่ยอมตันนะเมื่อกี้อะ จ้า มันล้มนานจัง แต่ อุ้ยโอ้โห มึงขี้โกงนะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มึง ไม่คิดจะ ออมมือหน่อยเหรอ ฮะ มึงไม่คิดจะเอามือเหรอเอ้ย อ๋อ ลืมกดอีก ลืมกดลืมกด ลืมกดด้วย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออเออ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปาดคอ ไม่กูจะแพ้ละกูจะแพ้ละ ติดปะเนี่ย เมื่อกี้กดไปแล้วนะ กดไปแล้วนะ ติดเถอะ แล้วกูขอร้องกูไหว้ กูไหว้หลบ เซเว่นหลบ หลบ จงหลบให้ได้ เพราะว่ากดไปแล้วนะครับ ลบลบ ได้อย่างนั้น สมแล้วที่เป็นเซเว่นสมแล้วที่เป็นเซเว่น แม่งกดเสร็จปุ๊บแม่งเนบิล่า combo ไม่ติดอีก ไอเวนไอเวนฮะ อ่ะเอ้ยจ้า กูได้แล้วก็กูลืมกดอีกแล้ว ตีหน้าเขาให้ ว่าตาย มึงตายเจอไอซ์ลักเกอร์ หลุดออกจากหัวเกลี้ยน เอาไปแดก หำขาด เรียบร้อยนะฮะ และเซเว่นก็ได้ล้างแค้น ไอ้เจ้า X Red King ได้สำเร็จ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Ultraman Fighting Evolution Rebirth นะฮะใน part ที่ 3 นะครับ ก็ในสำหรับ Arcade Battle Mode นะฮะผมก็ขอให้ทุกคนคอมเมนต์มาเพิ่มอีกสัก 2 ตัวนะครับผมจะได้เอามาใส่ในวงล้อแล้วก็หมุนให้ นะฮะ ผมจะได้หมุนคลิปในการเอามาเล่นได้ทัน เพราะว่ามีแค่ 3 ตัวตอนนี้นี่มันยังน้อยไปหน่อยนะฮะก็ขอให้มันสัก 5 ตัวเนี่ยกำลังดีเลย โอเคนะครับ ถ้าใครชอบภาค Rebirth นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะฮะจะเป็นกำลังใจให้กับผมอย่างมากเลยนะครับ ภาคนี้ก็ขอสัก 30 ไลค์เหมือนเดิมนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาเล่น part ต่อๆไปให้ดูอย่างแน่นอนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับ bye จ้าจ้าเน